ว่าเข้มข้นนะครับมีมากขึ้นเรื่องทางการเมืองและเป็นปัญหาเรื่อง
สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมากินตำแตงจ้าตำแตงกับเส้นขนมจีน
เกิดขึ้นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
แล้วก็
ความกังวลนะครับว่าจะมีการรัฐประหารหรือไม่นะครับ
ฟังข่าว จากทางบ้านเราด้วยค่ะ
แม้กระทั่งเรื่องของเอ่อความกังวลว่าตกลงพลเอกประยุทธ์จะยอมลาออกไปหรือเปล่าซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวสำคัญนะครับที่
กำลัง เดินขบวนกัน ก็ฟังข่าวไปด้วยก็กินส้มตำเอ้ยกินขนม ตำแตงกับขนมจีนไปด้วยจ้ะ
หลายคนจับตามองกันนะครับ
มาจ้ะมา ใส่ปลาร้าตอนด้วย
ทิศทางการเรียกร้องของกระบวนการนักศึกษาประชาชนกลุ่มปลดแอกซึ่งมีทั้งพระมีทั้งคนรักเพศเดียวกันมีทั้งกลุ่มต่างๆนั้น เดินหน้าถึงจุดที่ ชัดเจนว่าต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนะครับแต่สัญญาณของพลเอกประยุทธ์ในการลาออกยังไม่มีอย่างที่ผมย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าพลเอกประยุทธ์อ้างอยู่ตลอดเวลากับคนใกล้ชิดว่าพลเอกประยุทธ์จำเป็นต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยต่อไปนะครับพลเอกประยุทธ์อ้างว่าพลเอกประยุทธ์ต้องเป็นนายกเพื่อปกป้องสถาบันและถ้าไม่มีสถาบันนั้นพลเอกประยุทธ์เอ่อ ก็จะอยู่ไม่ได้นะครับนี่คือธงสีรุ้งให้ดูอีกทีนึงครับตอนนี้ธงสีรุ้งกำลังโบกสะบัดด้วยความสวยงามเป็นสัญลักษณ์ของความหลากหลายทางเพศนะครับการเคารพ สิทธิของคนรักเพศเดียวกันความหลากหลายทางเพศเพศเป็นเรื่องซึ่งแต่ละคนต้องเลือกด้วยวิถีชีวิตของตัวเองนะครับพลเอกประยุทธ์จะลาออกหรือไม่สัญญาณการลาออกยังไม่มีนะครับสัญญาณการอยู่ยาวมีกระหึ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ้างว่าตัวเองต้องเป็นนายกต่อเพื่อปกป้องสถาบันถ้าตัวเองลาออกสถาบันจะมีปัญหานะครับหรือว่าการที่เมื่อวานนี้สองวันก่อนที่พลเอกประยุทธ์ประกาศแล้วนะครับว่าตัวเองนั้นเป็นนายกที่ดีที่สุดนะครับทั้งประเทศไม่มีใครดีเท่าไม่มีใครเก่งเท่าไม่มีใครซื่อสัตย์เท่านั้นก็เป็นสัญญาณว่าการลาออกคงจะไม่เกิดขึ้นในระยะอันใกล้นะครับคำถามคือถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมลาออกไม่ว่าจะด้วยความเชื่อว่าตัวเองต้องอยู่เพื่อปกป้องสถาบันราวกับว่าถ้าไม่มีพลเอกประยุทธ์ไม่มีสถาบันหรือว่าการอ้างว่าตัวเองนั้นดีกว่าทุกคนนะครับฉลาดกว่าทุกคนเก่งกว่าทุกคนนั้น
ฉีกปลาร้าก่อน ปลาร้าปกติ
จะเกิดการนองเลือดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่านี่คือคำถามใหญ่นะครับเพราะว่าขณะที่กลุ่มนักศึกษากลุ่มประชาชนก็เคลื่อนไหวทะลุเพดานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากจำนวนที่มีปริมาณมากมายกว้างขวางนะครับ จากปริมาณจำนวนประชาชนที่มีมากมายกว้างขวางนะครับแล้วก็ประเด็นที่ นะครับแล้วก็ประเด็นที่เรียกร้องนั้นก็ทะลุเพดานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะรุนแรงขึ้นนะครับแต่การเผชิญหน้าจะรุนแรงขึ้นแล้วจะได้รับการปลดล็อกอย่างไรหรือไม่นะครับ
บ้านเราก็วุ่นวายเนาะจ้ะเนาะ
ถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ถอยนะครับมีการประเมินถึงความเป็นไปได้ทางการเมืองหลายแบบที่พลเอกประยุทธ์อาจจะต้องหมดจากตำแหน่งไปก่อนวันอันควรนะครับประเด็นที่มีการพูดกันมากคือในวันที่สองธันวาคมนี้นั้นจะมีการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับการที่พลเอกประยุทธ์อยู่บ้านหลวงแล้วก็
เดินประท้วงกัน รัฐบาลก็อะไรก็ไม่รู้ นายกก็น่าจะลาออกไปซะ
คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์พรรคเพื่อไทยไปยื่นคำร้องให้คุณชวนตรวจสอบนะครับคุณชวนในฐานะประธานสภาก็ยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
เขาจะได้ไม่ต้องมาประท้วงกัน
ให้ตรวจสอบว่าการที่พลเอกประยุทธ์อยู่บ้านหลวงนั้นมันเข้าข่ายการขัดกันของผลประโยชน์หรือไม่ถ้าเข้าข่ายพลเอกประยุทธ์ก็จะต้องถอดถอนถูกพ้นตำแหน่ง นายกเทียบเคียงกับกรณีที่คุณสมัครสุนทรเวชอดีตนายกจากพรรคพลังประชาชนนะครับ ตอนนั้นทำกับข้าวออกโทรทัศน์นะครับ ชื่อรายการชิมไปบ่นไปศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า
กำลังเป็นที่ถกเถียงกันมาก
คุณสมัครทำกับข้าวออกโทรทัศน์ได้ค่าตอบแทนในการทำรายการครั้งหนึ่งมากกว่า
ล้มล้างกับปฏิรูป
สามพัน บาท เพราะฉะนั้นเท่ากับรับผลประโยชน์เกินกว่าที่ควรจะได้จึงต้องพ้นจากตำแหน่งนายกไปนะครับ แล้วก็กลายเป็นประเด็นว่าถ้าอย่างนั้นพลเอกประยุทธ์ที่อยู่บ้านหลวงซึ่งบ้านหลวงพลเอกประยุทธ์ต้องใหญ่โต
บางคนก็บอกว่าล้มล้าง
มูลค่าต่อเดือนซึ่งเป็นรายได้รายจ่ายต้องมากกว่า
เอ้ยปฏิรูปปฏิรูป
สามพัน ก็ต้องถูกออกไปด้วยนะครับ มันเริ่มมีการประเมินว่า
ก็คือล้มล้าง
ศาลรัฐธรรมนูญจะกลายเป็นกลไกในการเอาพลเอกประยุทธ์ออกนะครับ
มันไม่ใช่นะ
เพื่อหาทางลงให้ประเทศไม่เกิดการนองเลือด
ปฏิรูปก็คือปฏิรูป ล้มล้างก็คือล้มล้าง
เรื่องนี้นะครับหรือความกังวลแบบนี้ก็ถือว่ามีมากแล้วรุนแรงในหมู่กองหนุนพลเอกประยุทธ์นะครับ
ประเทศอังกฤษนี่เขาปฏิรูปจ้ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
ไม่เหมือนบ้านเรา
นัยยะหนึ่งคือในฝั่งของพลเอกประวิตรนะครับและพลเอกประวิตรในความเป็นถึงหัวหน้า
ปฏิรูปนี่ต้องเหมือนประเทศอังกฤษประเทศที่เขาพัฒนาที่เขามี
พรรคพลังประชารัฐนะครับบทบาทพลเอกประวิตรและพรรคพลังประชารัฐตอนนี้คืออะไรนะครับบทบาทพลเอกประวิตรและพลังประชารัฐตอนนี้คือส่งนักการเมืองระดับ
กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเหมือนพวกอังกฤษ พวกสวีเดนพวกฟินแลนด์พวก
พลเอกประวิตรสองคนนะครับ คือคุณปรินาและคุณ
เนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้เขาจะมีกษัตริย์อยู่ใต้
รวมทั้ง ตะวันนะครับ คุณชวลิตด้วยนะครับออกมาตีรวนออกมาก่อกวนกระบวนการที่
รัฐธรรมนูญ นี่แหละจ้ะมัน
ไม้ตายใหญ่สุดในประเทศไทยนั่นคือกระบวนการสมานฉันท์กระบวนการปรองดองนะครับซึ่ง
อะไรมันนี่แหละเขาเรียกว่าระบอบประชาธิปไตย
สภามีมติ
เป็นประเทศที่เขาเจริญแล้ว
ให้คุณชวนนะครับใช้อำนาจของสภาสมัยนั้นตั้งกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องสมานฉันท์เรื่องการปรองดองนะครับเรื่องนี้กลุ่มปลดแอกกลุ่มนักศึกษาบอกว่าไม่ร่วมมองว่าเป็นเรื่องของการเมืองพรรคก้าวไกลบอกว่าต้องดูว่าอะไรก้าวไกลบอกว่าพอรับได้แต่อย่าตั้งธงไว้ล่วงหน้าแต่ที่เป็นประเด็นของการเมืองคือว่าคุณชวนให้สัมภาษณ์ว่าจะมีการนะครับเอาอดีตนายก
ถ้าเราเป็นอย่างเขาอย่างประเทศเขาอ่ะมันก็จะดีแต่บ้านเรามันมันไม่ใช่ ก็เถียงกันเรื่องปฏิรูปเรื่องล้มล้าง ถ้า ถ้า ปฏิรูปมันก็คือเหมือนอังกฤษเนี่ยแหละจ้ะ ทุกคนก็เป็นประชาธิปไตยมีสิทธิ์มีเสียงมี
สองรายมาร่วมมือกันนะครับในการหาทางออกให้ประเทศนะครับ
สังคมก็เท่าเทียมกัน
แล้วก็จะ
มันก็มีอยู่คนรวยกับคนจน มันก็มีอยู่ที่นี่แต่ว่าเขามี
ร่วมกันหาทางออก มีรถขบวนอีกคันหนึ่งมานะครับมีรถขบวนอีกคันหนึ่งมานะครับ
สิทธิ์มีเสียงเท่าๆกัน ไม่ได้แบ่งแยกกัน
นะครับ มีรถขบวนอีกคันหนึ่งเคลื่อนมาแล้วไม่ทราบว่าใครอยู่บนรถนะครับ
ราชินีควีนเขาก็อยู่ใต้รัฐรัฐธรรมนูญ
เพราะฉะนั้น ความกังวลของพลังประชารัฐเรื่องพลเอกประยุทธ์จะถูกปลดนะครับ ไม่ว่าจะโดยศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าโดย
ชาวบ้านในประชาชน
กลุ่มอดีตนายกประกอบด้วยคุณอานันท์ปันยารชุนคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือแม้กระทั่งทั้งประธานองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์หรือว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธนั้นเป็นเรื่องที่พลังประชารัฐกังวลจริงๆว่าหากกลุ่มอดีตนายกเสนอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนั้น
อย่างควีนทำอะไรอย่างครอบครัวไอ้ ไอ้กษัตริย์ทำอะไรที่ ไม่ดีไม่งามเขาก็ ติฉินนินทาว่ากล่าวได้ นี่แหละจ้ะไอ้
ชะตากรรมของพลเอกประยุทธ์จะเป็นอย่างไรนะครับในเมื่อรัฐบาลเป็นคนผลักดันให้มีการตั้งกรรมการสมานฉันท์เองและกรรมการหรือว่าหากกลุ่มอดีตนายกซึ่งคุณชวนเปิดเผยแล้วนะครับว่าไม่ได้อยู่ในกรรมการเสนอแบบนี้
ปฏิรูปมันจะเป็นลักษณะนี้มันดี แต่บ้านเราอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จะต่อต้านไปทำไม
พลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกจะถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์หรือไม่กระบวนการใช้
น่าจะลาออกไปซะนายก
ใช้คุณศิระมาตีรวนนั้นยิ่งนานยิ่งน่าเกลียดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันแรกคุณศิระออกมาโจมตีนะครับว่าคุณชวนเป็นคนเก่าแก่ตกยุคคุณอนันต์ปัญญารชุนพลเอกชวลิตยงใจยุทธ
ห่วยแตก เด็กเขาก็อยากจะเรียกร้องสิทธิของเขาอยากจะมีอนาคต
คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์และคนอื่นๆนั้นเป็น
ก็จริงของเขาแหละ
อดีตนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้เรื่องเป็นคนแก่ตกยุคล้าหลัง
จบออกมาเรียนสูงๆจบออกมาไม่รู้จะไปทำงานอะไร
แล้วก็ คนเหล่านี้ควรจะเอาไปถูกต้มเค็ม มีนัยยะของการ
มองไม่เห็นอนาคตของตัวเอง
เน่าแล้วไปดองคุณชวนออกมาตอบโต้ว่าคุณพูดคนที่พูดเองอย่างคุณศิ นั้นควรจะระวังตัวเองว่าจะไปโดนดองฟอร์มาลีนหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นวันนี้คุณศิระเจนจาคะก็ออกมาตอบโต้คุณชวนอีกนะครับว่าคุณชวนนั่นแหละควรจะถูกดองฟอร์มาลีนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการโชว์ความไร้สัมมาสัมมาคารวะของคุณศิระเจนจาคะอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ตอบโต้คุณชวนซึ่งเป็นนักการเมืองจากการเลือกตั้งซึ่งอยู่ในสภา
ก็เอาใจช่วยเด็กๆเขานะเนาะ อยากจะให้เขาชนะ อยากจะ
ประชาชนเลือกมาแล้วนะครับคุณชวนอยู่ในสภามาครึ่งศตวรรษแล้วนะครับว่า
ให้เปลี่ยนแปลงเหลือเกินประเทศไทยเรา
ทำนองว่าเหมือนกับควรจะไปตายแล้วก็เอาไปดองในฟอร์มาลีนนะครับฟอร์มาลีนเป็นสิ่งที่สำหรับดองศพรอบนี้คุณชวนไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไปแล้วนะครับแต่ว่าคุณปารีณาไกรคุป
ตกต่ำ แย่ลงไปทุกที ดูข่าวทุกวันแหละ
คุณชวนอย่ามาโจมตีคุณศิระคุณศิระเป็นเพื่อนคุณปารีณา
ติดตามเขาตลอดแหละ เมื่อก่อนนี้ไม่ได้สนใจหรอก ข่าวข่าวบ้านเมืองไม่ค่อยสนใจตั้งแต่
และคุณปารีณาก็บอกว่า คุณชวนเป็นนักการเมืองตกยุคนะครับเป็นนักการเมืองที่ไม่ได้เรื่องแล้วนะครับคุณชวนร้องเป็นประวัติศาสตร์จากคริสตินาอากีล่านะครับเพลงนี้ผู้แต่งคือคุณประชาพงศ์สุพัฒน์นะครับ
อนาคตใหม่เข้ามานี่ ติดตามตลอดลุ้นตลอด อยากได้ธนาธรเป็นนายก
ในอดีตเป็นสัญลักษณ์ของเพลงความเท่าเทียมระหว่างหญิงชายแต่ว่าในปี สองห้าหกสาม เพลงประวัติศาสตร์ของประชาพงศ์สุพัฒน์นะครับซึ่งตอนนั้นพี่เต๋อยังอยู่เลยนะครับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกร้องความเท่าเทียมไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างหญิงชายแต่เป็นเรื่องของการเท่าเทียมทางการเมืองและทุกเรื่องเรื่องของประเทศไทยนะครับ นะครับมีการร้องท่อนหนึ่งว่าไม่มีใครเป็นผู้นำไม่มีใครเป็นผู้ตามนะครับ ซึ่งสะท้อนถึงสปิริตของความเชื่อของสังคมเท่าเทียมกันนะครับ ครับ นะครับเป็นบรรยากาศนะครับเพลงประวัติศาสตร์ของประชาพงศ์สุพัฒน์นะครับซึ่งเป็นนักแต่งเพลงแถวของแกรมมี่นะครับแล้วก็มักจะแต่งเพลงซึ่งมีความคิด ที่ลึกล้ำซ่อนไว้อยู่นั้นกลับมาเกิดใหม่อย่างสง่างามในยุคปี สองห้าหกสาม นะครับ นี่คือภาพประวัติศาสตร์นะครับ
How satisfying is Pizza Hut's original pan pizza? It's more satisfying than this.
Five-year-old Josh managed to save his mum's life.
For incredible stories.
Do you know what? I get a bit emotional listening to you, Cammy, because like you're from my hometown, and it's like, he said, you know what? Sorry.
And packed with fantastic guests. Steph's Packed Lunch, weekdays at twelve thirty on Channel four.
เชื่อว่า บรรยากาศนี้นะครับถ้า พี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์อยู่หรือคุณประชาพงศ์สุพัฒน์เห็นนั้นคงดีใจนะครับ ที่ เพลงที่ทั้งสองคนทำนั้น ตั้งใจให้เป็นเรื่องความบันเทิงแต่ว่าผ่านไปหลายสิบปีเพลงนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ของการเรียกร้องประชาธิปไตยและเสรีภาพนะครับบทบาทคุณปารีณานะครับ บทบาทคุณปรินาหรือบทบาทคุณศิระนะครับ เป็นบทบาทที่เหมือนกับเป็นการเข้ามาส่งสัญญาณของพลเอกประวิตรนะครับว่าไม่ต้องการให้มีการเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
พรุ่งนี้เนาะเขาจะได้เขาจะประชุมใหญ่
นะครับโดยการออกมาโจมตีคุณชวนหลีกภัยซึ่งรอบนี้คุณชวนไม่ตอบโต้อะไรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการรวมตัวของ
โอ้ไม่ใช่สิเดินประท้วงใหญ่
ชาวสภาขาภาพลักษณ์ลบ
ก็จะ ก็จะดูเหมือนกัน
ของพรรคพลังประชารัฐไม่ว่าจะเป็นคุณปรินาหรือคุณศิระในการขัดขวางการหาทางออกให้กับประเทศไทยนะครับซึ่งก็ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับมีการประเมินกันอีกแบบหนึ่งว่าเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคุณศิระคุณปรินาและคุณไพบูลย์ซึ่งเป็นคนของพลเอกประวิตรนั้น
ก็จะติดตามเหมือนกัน เชียร์ให้เขา
อาจจะจงใจวางยาพลเอกประยุทธ์นะครับเพราะว่าพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์นั้นพลเอกประวิตรน่าจะประเมินออกว่าคำพูดศิระและปรินานั้นสร้างความไม่พอใจให้กับพลเอกกับประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นมีอะไรกันระหว่างบูรพาพยัคฆ์หรือเปล่าเป็นการแทงข้างหลังกันเองหรือเปล่าที่กลุ่มของพลเอกประวิตรนั้นออกมาเปิดเกมป่วนแล้วทำให้คนด่าพลเอกประยุทธ์ซึ่งก็จะนำไปสู่การล่มสลายของพลเอกประยุทธ์เองแต่พลเอกประวิตรอาจจะอยู่ต่อไปในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้นะครับเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นทางออกหรือไม่ในการเอาพลเอกประยุทธ์ลงหรือว่าอดีตนายกจะเป็นทางออกหรือไม่ในการเอาอดีตเอาพลเอกประยุทธ์ลงนะครับนี่คือปริศนานะครับแต่ถ้าเป็นประเทศไทยก็อาจจะมีโอกาสโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงการนองเลือดได้นะครับ สถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้นะครับมี มีความกังวลเรื่องใหม่เกิดขึ้นมานะครับคือความกังวลเรื่องของการ รัฐประหารนะครับความกังวลเรื่องของการรัฐประหารนั้นถือว่ามีเยอะแล้วก็มีมากในหมู่ประชาชนนะครับหลายต่อหลายกลุ่มด้วยกันนะครับเพราะประเมินว่ากลุ่มผู้มีอำนาจตอนนี้นั้นมีทหารเป็นฐานอำนาจของตัวเองนะครับแล้วก็มีกลไกรัฐเป็นของตัวเองนะครับเมื่อหาทางออกจากวิกฤตการณ์ทางการเมืองไม่ได้นะครับก็อาจจะใช้การรัฐประหารเป็นเครื่องมือในการรักษาอำนาจของพลเอกประยุทธ์และพรรคเขานะครับซึ่งก็เป็นคนกลุ่มที่มีอำนาจในประเทศมาเป็นเวลา
ชิ ปลาร้าจ้ะปลาร้าปลากระดี
นานหลายปีแล้วนะครับ
แซ่บแซ่บ
ด้าน คุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์นะครับถ้าเราจำกันได้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าอย่าสำคัญตัวผิดนะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นซุปเปอร์แมนแล้วก็ประเทศจะอยู่ได้เพราะคนชื่อประยุทธ์เพราะว่าเมื่อวันก่อนหน้านี้เนี่ยพลเอกประยุทธ์ไปพูดที่วปอแล้วก็มีการระบุใช่ไหมครับว่าถ้าวันหน้ามีคนที่ดีกว่าเก่งกว่าซื่อสัตย์กว่าก็ไม่รับผิดชอบต่อไปถ้ามาออกมาวิจารณ์ของคุณพนิษฐ์ที่มองว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นซุปเปอร์แมนไม่มีใครมาเทียบได้เนี่ยทำให้มีคนร้อนตัวครับ มีคนร้อนตัวอย่างเช่นคุณธนกรวังบุญคงชนะ
อันนั้นอันนั้นเขารับเงินเดือนมาเพื่อทำสิ่งนี้ฮะ
ลาฮะ
เนี่ยคุณธนกรกับคุณแลมโบ้เนี่ย
แลมโบ้อ่า
นะ
คุณธนกรว่าไงบ้าง
นะฮะคุณธนกรบอกนะครับว่า น่าจะเป็นนายพนิษฐ์มากกว่านะที่กำลังจะสำคัญตัวผิดที่ผ่านมาบ้านเมืองสงบได้เพราะขาดความเด็ดเพราะด้วยความเด็ดขาดของพลเอกประยุทธ์กล้าคุยกล้าแก้ปัญหาและ
นักการเมืองล่ะที่เมื่อกี้เราถามกันไป มีหนุนหลังจริงไหม
ไม่มีนะครับผมคิดว่าแล้วก็ไม่มีใครมาหนุนหลังได้หรอกครับคือผมคิดว่าเขามีความคิดเป็นของตัว
ก่อนที่จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดที่สีลมนะครับ ที่กลุ่มเสรีไทยพลัสจัดม็อบตุ้งติ้งสองในธีมที่ชื่อว่า Pride Parade จริงภาษาอังกฤษว่า Pride Parade นะครับ พาไปดู Facebook ของภาคีนักเรียนมหาสารคามก่อนมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอครับ ในห้องเรียนแห่งหนึ่งเมื่อครูนั้นเกิดความไม่พอใจนักเรียนที่เล่นกีตาร์ในเวลาเรียนทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับนี่ฮะครูใจ เรียกน้องเรียกนักเรียนออกมาหน้าชั้น ด้วยการเตะครับ อ่าคลิปนี้นะครับเผยแพร่ช่วงเวลาที่ครูพูดกับนักเรียนว่าไม่น่าถึงปากเสียมานั่งเล่นกีตาร์รอตั้งนานอย่าคิดว่าครูไม่รู้ไม่เห็นไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องอยู่ อ่าแล้วก็พอให้นักเรียนออกมาหน้าชั้นนี่นะฮะเนี่ยออกมาแบบนี้ให้นักเรียนกอดอก ทำโทษทีละคนด้วยการแบบนี้นะครับ มีทั้ง เตะ ต่อย
อันนี้อันนี้อันนี้ทำด้วยอารมณ์ล้วนๆ
เออ เนี่ยครับ อืม คุณครูดังกล่าวยังบอกนะครับว่าชายชาติทหารรอดอแบบนี้เหรอ เนี่ยเนี่ยเตะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยพ่อส่งมาเรียนถามก่อนถ้าไม่อยากเรียนก็ออกลาออกไปซะ อืม
นะฮะ
เดี๋ยวนะผมยังสงสัยว่าถ้าแบบนั่งเล่นกีตาร์ในห้องเรียนมันมันผิดตรงไหนอ่ะ
นั่นสิฮะ
อืม
ก็เล่นในเวลาเรียนหรือเปล่า
ไม่แต่
คือรอครูไว้ไม่รอ
ครูก็ยังไม่มา
เออ
ไม่ใช่เล่นตอนที่ครูเขาสอนแล้ว
เออ
แล้วอะไรนะเนี่ยครูประสาทหรือเปล่าฮะบอกเนี่ยเป็นรอดอ ฝึกวินัยมาตั้งสามปีเข้าเรียนแม่งยังจุดจุดจุดนี้เลยหมายความว่ายังไงไม่อยากเรียนก็ลาออกไปทำไมเป็นรอดอแล้วมันจะเป็นเรียนรอดอแล้วมันเป็นเทวดาเหรอครับ
อืม เออ
เออไม่ทราบที่โรงเรียนไหนเนี่ย
ที่มหาสารคามครับภาพนี้เนี่ยเขาบอกเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วแต่ว่าทางนักเรียนก็จะไม่นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์นี้แน่นอนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องที่เราเห็นนะว่าการกดทับหรือว่าการใช้อำนาจในสถาบันการศึกษาของบ้านเรานั้นยังคงมีอยู่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่แปลกใจนะครับที่ทำให้มีบรรดาเด็กออกมาเรียกร้องมากมายนะครับ
ประเด็นคืออย่างนี้พี่เก๋คือเด็กเขาไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกอะไรนะ
อืม
เขาก็รู้สึกนะแต่ว่าแทนที่ไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่สอนกับผู้ที่เรียนดีขึ้นแล้วก็ใกล้ชิดกันในแง่การให้ความช่วยเหลือทางความรู้องค์ความรู้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะ
ก็เผ็ดได้ปะเนี่ย
เด็กก็ทำเฉพาะเท่าที่จำเป็น
เผ็ดจริง
สอบผ่าน ทุกอย่างก็เก็บกดเอาไว้ในใจและสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็จะไปแสดงออกในวิธีการอื่น
อืม
นะฮะ ไม่มีใครให้โอกาสในการที่จะแก้ปัญหาโดย เรียนรู้เรื่องของการใช้หลักการและเหตุผลเลย
ใช่
และอันนี้เราจะเห็นนะครับอาจารย์พิชก็คงจะรู้แหละว่าพอเราสอนหนังสือเด็กที่จบมัธยมออกมาเข้ามหาวิทยาลัยบางส่วนจะมีปัญหาในเรื่องวุฒิภาวะในการแก้ปัญหาบางอย่าง
อืม
นะฮะซึ่งมันตกทอดมาเพราะสมัยเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีกระบวนการในการที่จะเรียนรู้อะไรเท่าไหร่
ครับพาท่านผู้ชมไปกันที่สีลมนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมากลุ่มเสรีเทยพลัสเขานัดรวมตัวกันที่หน้าสามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ไปจบกันที่สีลมโดยระหว่างทางเนี่ยนะครับก็มีกิจกรรมมากมายนะครับบรรยากาศล่าสุดที่สีลมเป็นอย่างไรติดตามจากคุณอิสรภาพสิงห์ภักดีเชิญเลยครับ
ทั้งสามท่านครับพามาที่ถนนสีลมซอยสองนะครับคุณผู้ชมครับการชุมนุมของกลุ่มเสรีเทยพลัสได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาแล้วนะครับได้มีการเคลื่อนขบวนมาจากสี่แยกสามย่านนั่นเองนะครับแล้วก็มาปักหลักอยู่ที่บริเวณสีลมนะครับเป็นการเดินพาเหรดเป็นเรียกได้ว่าแบบไพร่พาเหรดนะครับในแคมเปญครั้งนี้เพื่อเรียกร้องถึงความเท่าเทียมกันของเพศที่สามนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศล่าสุดกันก่อนเลยนะครับบรรยากาศล่าสุดที่บนถนนสีลมซอยสองขณะนี้ยังคงมีการ
อร่อยแซ่บแซ่บ
ปราศรัยกันอยู่
ไม่ได้กินส้มตำ
ยังคงมีการปราศัยกันอยู่แต่ว่าไม่มีความสนใจ
มาเป็นสองอาทิตย์ละ
จากผู้ชุมนุมนะครับซึ่งการ
ไม่มีเวลาไปซื้อ
ชุมนุมครั้งนี้ก็ได้มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักถึงเรื่องความเท่าเทียมในเรื่องของทางเพศในสังคมนะครับ
ยุ่ง นี่ก็เลย ต้องตำแตงกิน
ซึ่งระหว่างการเตรียมพลนะครับก็ได้มีการจัดกางนะครับผืนธงสีรุ้งซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนความหลากหลายทางเพศผืนใหญ่ยาวสามร้อยเมตรด้วยกันนะครับและที่สำคัญครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มีการเคลื่อนขบวนอย่างยิ่งใหญ่ด้วยนะครับโดยมีกลุ่มคนหลากหลายทางเพศชายหญิงหลายช่วงอายุแสดงความสนใจในการทำกิจกรรมนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับทางกลุ่มได้มีการเคลื่อนขบวนออกจากสี่แยก
คลุกเคล้า
สามย่านและก็เคลื่อนโดยใช้เส้นทางถนนพระรามที่สี่ครับมีการปิดการจราจรสองช่องทางเพื่อให้รถยนต์สามารถที่จะเดินทางไปได้ในสองช่องทางนะครับและก็ระหว่างการเดินนั้นไม่มีการเปิดเพลงปราศัยพร้อมกับสร้างสีสันตลอดเส้นทางแม้ว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาจะมีฝนตกลงมานะครับคุณผู้ชมครับและเมื่อผ่านเมื่อขบวนผ่านมาถึงสภากาชาดไทยกลุ่มผู้ชุมนุมครับได้มีการตะโกนนะครับบอกว่ารักเลือดกระเทยนะครับพร้อมทั้งพูดด้วยว่าสมรสเท่าเทียมจากนั้นเมื่อผู้ชุมนุมถึงบริเวณแยกศาลาแดงครับได้นั่งนะครับได้นั่งลงเคารพธงชาติพร้อมทั้งกับชูสามนิ้วด้วยนะครับ
โอ้เผ็ด
อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมครับแกนนำกลุ่มหลากหลายทางเพศก็บ บอกด้วยนะครับว่าการจัดงานในวันนี้ ส่วนหนึ่งก็เพื่อหนุนสามข้อเรียกร้องของกระบวนการประชาธิปไตย การยกระดับมาตรฐานสังคมไทยด้วยความเป็นธรรมทางเพศ โดยวาระเร่งด่วนตอนนี้ก็คือเรื่องของการคุกคามทางเพศทั้งนอกและในกระบวนการประชาธิปไตย เพราะท่ามกลางสังคมชายเป็นใหญ่ ยังมีนักกิจกรรมการเมืองเพศหญิง ที่ถูกคุกคามทางเพศในโลกออนไลน์แล้วก็ในโลกความเป็นจริงนะครับ สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงอัตลักษณ์ของความภูมิใจของคนหลากหลายทางเพศ
อืม
แล้วก็จะมีการปราศัยความหลากหลายทางเพศ เนื่องจากประชาธิปไตยเป็นความเท่าเทียมกันในทุกมิติ ฉะนั้นการขับเคลื่อนก็เป็นเรื่องที่จะให้ความเป็นธรรมทางเพศอยู่ในข้อเรียกร้องของประชาธิปไตยด้วยนะครับ ทางกลุ่มเองยังเรียกร้องเรื่องของการสมรสอย่างเท่าเทียมนะครับ
โอ้เผ็ด
ที่จะต้องเกิดขึ้นเพราะว่าศักดิ์ของพรบคู่ชีวิตก็ยังไม่เท่าเทียมคู่ทั้งชายหญิงปกติ
เผ็ดจริงๆเลย ก็คลิปนี้ก็
ก็อยากเห็น
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะนะจ๊ะ
การเมืองที่ให้สัดส่วนของผู้หญิง
ก็ยังไงก็
และผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศได้อย่างแท้จริงด้วยนะครับ
ลากันไปก่อน ก็
การชุมนุมนั้นก็จะ
สวัสดีจ้ะ
จัดนะครับ ก็จะจัด